บรรยากาศในช่วงเทศกาลวันตรุษจีน ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดจันทบุรี และศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ ประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน เดินทางมาเซ่นไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมากค่ะ บรรยากาศเทศกาลตรุษจีนในปีนี้ของจังหวัดจันทบุรี เป็นไปด้วยความคึกคัก ตั้งแต่ช่วงเช้ามีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนทำพิธีไหว้ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลกันอย่างคึกคักโดยเฉพาะที่ศาลหลักเมืองจังหวัดจันทบุรี มีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน ต่างพากันนำเครื่องเซ่นไหว้ ทั้งไก่ต้ม เป็ดพะโล้ หัวหมู ขนมไหว้ต่างๆ และผลไม้มงคล พร้อมดอกไม้ธูปเทียน มาร่วมเซ่นไหว้ เนื่องในเทศกาลวันตรุษจีน ตามความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีน เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว ทำให้บรรยากาศที่ศาลหลักเมืองจังหวัดจันทบุรี คึกคักกว่าทุกวันเนื่องจากเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดจันทบุรี และเคารพนับถือสืบทอดต่อเนื่องกันมาเป็นเวลานาน นอกจากนี้ทางด้านศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ก็มีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน ถือโอกาสพาครอบครัวนำหมูเป็ดไก่ผลไม้ และขนมมงคลต่างๆ นำถวายและกราบไหว้ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่ของคนไทยเชื้อสายจีน และเป็นการขอบคุณที่ปกป้องคุ้มครองให้ดำเนินชีวิตอยู่ที่จังหวัดจันทบุรียังมีความสุขและเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ธุรกิจการงาน และถือฤกษ์ดีเทศกาลตรุษจีนของปีนี้ ขอให้การค้าขายเจริญรุ่งเรือง
นี่ก็ถือเป็นวันดีทุกอย่างอะเราจะทำกิจการใดหรือเราจะคิดอะไรกับวันนี้ขอให้มันดีทุกอย่าง
เชื่อก็คือว่าแล้วทำมาค้าขายดีอ่ะต้องต้องไหว้ทุกปีติดธุระตรงไหนก็ต้องมาไหว้
สำหรับวันตรุษจีนเป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดของจีน เพราะชาวจีนเชื่อว่าวันตรุษจีนคือวันขึ้นปีใหม่ ดังนั้นชาวจีนจึงให้ความสำคัญกับเทศกาลนี้เป็นอย่างยิ่ง และมีการเฉลิมฉลองทั่วโลก โดยเฉพาะชุมชนขนาดใหญ่ของคนเชื้อสายจีน ซึ่งในแต่ละพื้นที่ก็จะมีพิธีเฉลิมฉลองแตกต่างกันไป